ดัง
ครับนี่ก็จะเป็น
เพราะว่าเพื่อนผมนี่มันระดับ
คันชักนะครับ กับไม้ตีกลองนะครับ
สหรัฐอเมริกายันไป
ทุกรุ่นนะครับจำไว้เลยนะครับว่า
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นู่นประเด็นมือไหวนะ
ไม้ตีกลองนะครับ กับคันชักนี่ต้องอยู่ร่วมกันนะครับ อยู่แค่ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ จะสั้นจะยาวจะโค้งซ้ายโค้งขวาอะไรนะครับ ทุกรุ่นต้องมี ชุดนี้นะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ ผม อยู่แค่รูปลักษณ์เฉยๆนะครับ ความสั้นยาว นี้ช่องเฮดหยังชาแนลนะครับ จะพามาเปลี่ยนช่วงล่าง LH125 นะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกนกบนซ้ายขวานะครับ ตัวสีดำนะครับ งานนี้จะเป็นงาน EDP นะครับผมข้างซ้ายข้างขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปีกนกล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคันชักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแร็กนะครับผม ครับ นี่เลเบลนะครับ ปีกนกบนซ้าย1ตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเลเบลนะครับ บนขวา1ตัวนะครับ ในส่วนของ ปีกนกล่างนี้ก็2ตัวนะครับ นี่คันชักก็จะบรรจุ2ตัวนะครับ ในส่วนของแร็กนะครับ ก็จะบรรจุ2ตัวนะครับ ที่ทางทีมงานช่างทางบริษัท SB ซีล่าจะทำการเปลี่ยนวันนี้นะครับผม
เออเนี่ยไม้ตีกลองอะไม้อะไรเนี่ยแหละ อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วอีก ตีกลองอะ
พอแล้วพอแล้วดีแล้วให้มันค้ำตูดไว้
เออเปลี่ยนแล้ว
เอาเทียบดูดิ
เราอีกขายอย่างเดียวแต่ก็
อ้าวรถมันไหลอ่ะ เมื่อไหร่อะ ไหนเราขึ้นเลยขึ้นเลยนนทำงานยากหน่อย
นี้จะพามาถอด
ขึ้นอีกไหม
ชุด รถตู้นะครับ LH 125นะครับ
เอาละเอาละ
เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ซ้าย2ขวา2ซ้าย2คน ขวา2คนนะครับ รับผิดชอบไป ข้างละ2คน
ยักแล้ว ถ้าไปคันได้ก็คันตัวนั้นแหละ
โอ้ยเป็นแต่ฝ้าวเหรอลูกดีเลย หาไอ้เครื่องมือคอมไปนั่นเอาแนวดามมาต่อหน้านี่มันสั่น ไม่ได้แห้งเลย สั่น แค่ตอนนี้แล้วมันจะมีแห้งมัน
รถตู้นะครับ LH 125
เอาไปเลย
ไปมาทางนี้เลย แบนเด็กบอกเด็กพูดเลยไหม
บ่ไหน
มาเลย
นี่ช่างกำลังถอดปีกนะครับผม
ไอ้บ่มีแห้งดีๆวะนะ จังหวะอันบ่ได้
ปีกถอดคันชัก
โอ้ สุดยอด แน่นมาก
เชื่ออยู่
เอารู้วันนี้งานเข้าก่อน เลยนะ นะคิด ไหนล่ะ
ลองดูลองเดี๋ยวเรียกเขามาดูว่าอะไรมันเสียบ้างแล้วก็เดี๋ยว
อันนี้คือเฮ็ดอย่างเชโน่ใช่ไหม มา ปืนมายิงให้ไหม
ครับนี่ก็จะเป็น
เพราะว่าเพื่อนผมนี่มันระดับ
คันชักนะครับกับไม้ตีกลองนะครับ
สหรัฐอเมริกายันไป
ทุกรุ่นนะครับจำไว้เลยนะครับว่า
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นู่นประเด็นงูไหวนะ
ไม้ตีกลองนะครับกับคันชักนี่ต้องอยู่ร่วมกันนะครับอยู่แค่ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับจะสั้นจะยาวจะโค้งซ้ายโค้งขวาอะไรนะครับทุกรุ่นต้องมี ชุดนี้นะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับผม อยู่แค่รูปลักษณ์เฉยๆนะครับ ความสั้นยาว ครับ นี่ก็คือการ ใส่ปีกนกนะครับ ปีกนกบนนะครับข้างซ้ายนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับให้เห็นแต่แขนสองแขนไปก่อน แล้วก็ดั้งโด่งๆครึ่งหนึ่ง
เอา มา
ชม
ปีกนกบนซ้ายนะครับได้ทำงานใส่เข้าไปแล้วนะครับติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้รถน่าจะถอยหลังไปประมาณ 15-20 ปีนะครับตัว LH 125 นะครับผม รถที่นำมาเปลี่ยนช่วงล่างวันนี้นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนตัวปีกนกบน ซ้ายอยู่นะครับผม นี่เป็นคันชักนะครับ อันนี้เป็นแหลกนะครับหรือไม้ตีกลองนะครับ นี่เป็นปีกนกล่างนะครับ ตัวนี้เป็นปีกนกบนนะครับผม สวยหรูมาตรฐาน
อันนี้เราไม่ได้ทำของเขาใช่ไหม
อุ้มไปเด็ดอุ้มไปเด็ดอุ้มไปเด็ด
เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย